สวัสดีครับ ซื้อมือถือยังไงให้ได้รับส่วนลดโค้ด สามสิบเปอร์เซ็นต์ และซื้อยังไงให้ได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สองพัน บาท อันดับแรกเลยเนี่ยให้ทุกคนเข้าไปที่แอป YouTube นะ อ่า เสร็จแล้วเนี่ย search มาที่ช่องของผมก็ได้นะครับ ช่อง Yai Review นะ เสร็จแล้วเนี่ยก็เข้ามาเลือกดูสินค้าที่คุณต้องการสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยววันนี้ที่ผม test ให้ดูเนี่ยจะเป็นการสั่งซื้อเจ้าตัว vivo วาย สองเก้า นะครับ ทุกคนกดคลิกเข้าไปได้เลยนะ อันนี้อาจจะมีโฆษณาก็รอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดข้ามไปนะฮะ ซึ่งเราเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามันจะมีผลิตภัณฑ์สินค้าที่ผมติดตะกร้าไว้เนี่ยอยู่ฝั่งด้านซ้ายด้านล่างตรงนี้นะ นี่เลยนะครับ ดูผลิตภัณฑ์ทุกคนก็กดไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็มาดูนะว่าคุณต้องการสั่งซื้อเนี่ยความจุเท่าไหร่ ผมจะเลือกมาที่ร้านค้าของ vivo โดยตรงก็แล้วกันนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยก็รอสักครู่นะ ระบบมันก็จะพามาที่หน้าลิงก์ของสินค้านะครับ ทุกคนจะเห็นได้เลยว่าเห็นไหม จากราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยใช้โค้ด YouTube ไปลดลงไปถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะ ราคาก็เลยเหลือเพียงแค่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งถ้าหากว่าคุณไปหาซื้อแถวบ้านซื้อตามช็อปหรือตามโอเปอเรเตอร์ต่างๆเนี่ยมันจะไม่ได้ราคานี้อยู่แล้วนะ เออ ไปหาซื้อแถวบ้านเนี่ยราคานี้ยังไงก็ไม่ได้นะครับ เท่ากับว่าได้รับส่วนลดไป หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะฮะ ทุกคนก็กดไปที่ซื้อโดยใช้โค้ดได้เลยนะฮะ เสร็จแล้วก็มาเลือกความจุเลือกสีนะฮะ ผมจะเอาเป็นตัวสีน้ำตาลก็แล้วกันนะครับ ความจุแรมแปด รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก กดสั่งซื้อสินค้านะครับ ราคาเต็ม ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ นี่นะฮะ โค้ดส่วนลด Shopee เรากดไปได้เลย นี่ไง เราจะเห็นโค้ดส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจะเข้ามาให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราสั่งซื้อผ่านช่อง YouTube หรือว่าสั่งซื้อผ่านตะกร้าของ YouTube นั่นแหละนะฮะ โค้ดจะเข้ามาให้โดยอัตโนมัติ ซึ่งถ้าหากว่าใครกดมาแล้วเนี่ย โค้ดตัวนี้มันไม่เห็นนะ ทุกคนก็ back ออกได้นะครับ ย้อนกลับไป เสร็จแล้วก็เข้ามาใหม่อีกครั้งหนึ่ง มันก็จะเห็นนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยก็กดตกลงไปได้เลยนะ นี่นะฮะ ราคาสินค้าก็จะอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท กดสั่งสินค้าไปได้เลย อ่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขึ้นถึงรอการชำระเงินเนาะ วิธีการสั่งซื้อเนี่ยต้องบอกว่าไม่ยากเลยนะ ใครดูคลิปนี้อยู่เนี่ย คุณสามารถสั่งซื้อได้อย่างแน่นอนนะครับ ราคาก็ถูกด้วย สำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลย ที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ